สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินชัดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักนะครับ ของกฤษฎากู๊ดคาร์ วันนี้นะครับ ผมตองหนึ่งนะครับ ก็มากับรถนะครับ รถแวนนะครับ หรือที่เขาเรียกรถแวนนะครับ ไม่ได้มากับรถตู้นะครับ วันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับ เป็นรถครอบครัวที่อุปกรณ์นะครับ ทุกอย่างนะครับ ครบครันนะครับ ในรถคันนี้นะครับ วันนี้ก็มากับเจ้าโตโยต้านะครับ Estima นะครับ หน้าค่าตานะครับ หลายคนอาจจะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่ Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบสอง เป็นไฟใหม่หน้าใหม่หมดแล้วนะครับ ภายในใหม่บอดี้นะครับ บอดี้ยังลักษณะคงเดิมนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ราคานะครับ ตั้งขายอยู่หน้าเว็บไซต์ของกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ตอนนี้ท่านเปิดดูได้เลยนะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท แต่เฉพาะในคลิปวิดีโอไลฟ์สดของน้องตองหนึ่งเท่านั้น Estima ป้ายทะเบียนนะครับ สองกไก่ ขอพึ่งนะครับ ห้าศูนย์หกเก้า นี้นะครับ เอาโปรโมชั่นไปเลยนะครับ แค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ปรับมาจากราคาที่ตั้งขายอยู่หน้าเว็บไซต์ต่างๆ หกหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ มาต่อกันนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ทรงยาวนะครับ มีโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ไฟหน้าทรงยาวนะครับ ดูสวยงามข้างบนนะครับ เป็นแถบซ้อนแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกับให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ เหมือนกับคนเขียนคิ้วนะครับ สวยงามขึ้น แล้วก็หน้าใหม่ตัวนี้นะครับ จะดูสวยกว่าตัวเก่านะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ Estima นะ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะเป็นแผ่น ชิ้นนะครับ เป็นสีดำนะครับ ดำเงานะครับ ตัวนี้เป็นดำเงานะครับ ดำเปียโนนะครับ ดูสวยงามนะครับข้างล่างจะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ข้างหน้าตัวนี้นะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ มุมเลี้ยวนะครับ มุมเลี้ยวนะครับ ที่ไฟตัดหมอกนะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่รับลมเข้าไปนะครับ ปะทะกับพวกหม้อหนงหม้อน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบายนะครับ คอยต่างๆทำให้ระบบความร้อนนะครับ ระบายได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ดูนะครับ กันชนหน้าของเขานะครับเหมือนกับใส่ชุดแต่งมาแล้วนะครับ เข้ารูปนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ล้อตัวนี้ก็จะเป็นลายลายของอ่ารุ่นใหม่นะครับ ลายใหม่ของเขานะครับ ลายล้อแม็กก็ใช้ล้อแม็กอลอยนะครับ แบบปัดเงาขนาด สิบแปด นะครับ คันนี้ก็ใส่ยางมิชลินมานะครับ ก็ดอกยังสวยๆนะครับ มาที่คานนะครับ มาที่คานนะครับ คานเสาหน้านะครับ คานเสาหน้านะครับ จะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็มีหูช้างให้ดูจุดอับนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวตัวรถ มี ไฟเลี้ยวฝังไม้ด้วย และก็จะมีตัวที่มองจุดอับของกระจกทั้งตัวซอกนะครับต้องดูฝั่งนี้นะครับจะเป็นกระจกเล็กๆนะครับยื่นลงมาแล้วตรงนี้นะครับก็เป็นประตูคีเลสมาแล้วนะครับสามารถกดได้ นะครับปุ่มสีดำๆตรงนี้นะ แล้วก็ประตูสไลด์นะครับเปิดได้ จากรีโมทก็ได้ ดึงก็ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยทีละจุด นะ นี่นะครับ อ่านะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับให้ดูลักษณะว่ามันเป็นยังไงนะครับพวกบงพวกบอกคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ Estima เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Minor Change ในราคาพิเศษสุดนะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับวันนี้นะครับลูกค้าครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ดาวแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับดาวแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองและแถมยังได้ดอกเบี้ยพิเศษจากกฤษฎาคุดคาด้วยมาดูข้างหลังกันต่อนะครับดูไฟนะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟใหม่แล้วนะครับเป็นไฟใสข้างนอกนะครับแล้วก็จะเป็นไฟเม็ดเล็กๆนะครับ แอล อี ดี อยู่ข้างในนะครับสวยงามนะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไฟเบรกสามจุดนะครับมีสปอยเลอร์อยู่ข้างบนนะเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับเซ็นเซอร์อีกสองจุดเซ็นเซอร์ไม่พอนะครับต้องมีกล้องมาให้ด้วยนะครับ กล้องนะครับซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเข้ารูปอ่าทีนี้นะครับ จะเปิดนะครับข้างหลังด้วยระบบไฟฟ้านะครับเห็นนะครับค้างไว้นะครับ เวลาเราซื้อของนะครับ ซื้อของนะครับมืออาจจะไม่ว่างนะครับเราก็สามารถนะครับ กดด้วยกุญแจนะครับเปิดวางคงวางของได้และหลายคนบอกว่าเบาะมันหายไปไหน นะครับผมดึงลงไว้เก็บไว้ในหลุมเอง นะครับผมดึงลงมาเก็บไว้ในหลุมเองนะ บางคนก็สับสนนะครับว่าทำไมรุ่นนี้นะครับมันไม่มีระบบไฟฟ้าถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับท่านลูกค้าครับมันจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับตัวข้างหลัง นะแต่ตัวนี้นะครับเป็นระบบ ใช้ดึงเอาอ่าเอาทีละข้างนะครับดึงนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่หนักนะครับเพราะมันมีสปริงของมันอยู่นะครับแล้วเวลานั่งทำไงครับดึงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับมันจะอยู่นี้แล้วก็กดปุ่มเอานะครับแต่อย่าลืมนะครับยิ่งระบบไฟฟ้าเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหา นะครับดึงตรงนี้กดตรงนี้นะครับแต่นี่ดึงเอานะถ้าเวลานั่งก็ดึงกลับมา ชัดเจนนะครับที่ดึงนะครับ นี่นะครับ ดึงนะครับถ้าเราปล่อยมันก็จะล็อกโดยอัตโนมัติเห็นไหมครับ ถ้าดึงนะครับเอียงได้นะครับ เห็นนะครับเอียงได้เยอะนะครับ อ่าเป็นเบาะสามแถวแล้วก็นั่งแบบสบายๆดูนะครับกว้างนะครับไม่ได้แคบนะอ่ะทำเก็บยังไงนี่นะครับพับลงก่อน พับลงเสร็จนะครับดึงนะครับดึงตัวนี้นะครับ ง่ายๆนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับง่ายๆนะครับมันเป็นเหมือนสปริงนะครับดีดลงมานะครับเอามือประคองไว้นิดนึงนะครับ กดลงไปแล้วหลายคนบอกว่ามันปิดด้วยระบบไฟฟ้า คุณตองหนึ่ง แล้วถ้ากดกดปุ่มนี้ ไม่กดได้ไหม อยากจะปิดกับปุ่มนี้ได้ไหมนะครับ ปิดปุ่มนี้ก็ได้นะครับปิดปุ่มนี้ก็ได้นะครับทำให้ดู เห็นไหมครับ ลงนิ่มๆนะครับลงนิ่มๆมาดูต่อนะครับอ่ะข้างหลังจบไปแล้วนะครับเราดูมุมนี้นะครับไม่ว่าจะดูมุมหน้ามุมหลังมุมข้างจะดูยังไงก็แล้วแต่นะครับรถมันมีเสน่ห์คำว่ารถมันมีเสน่ห์นะครับมันก็สวยนะครับดูล้อแม็กดูยางนะครับสีขาวตัดด้วยฟิล์มดำนะครับตัดด้วยฟิล์มดำนะครับแล้วดูสวยๆจริงนะทีนี้นะครับดูนะครับที่รองน่อง ดูที่รองน่องนะครับ อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เขาทำแบบไม่ซับซ้อนนะครับท่านลูกค้านะเอ๊ะ ยืดออกมานะครับสไลด์ลงมา อืมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเลย เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าหน่อยแล้วก็ตรงนี้นะครับนอน อ่ะดูนะครับ ดูนะครับสบายไหมครับอ่ะพับแขนลงมา เอาให้สุดใครที่อยากให้พ่อแม่นั่งสบายญาติผู้ใหญ่นั่งสบายนะครับแบบผมนะครับทำให้ดูแล้ว หรือเดินทางไกลนะครับหลับได้เลยครับชัดเจนนะครับอุปกรณ์ไม่ซับซ้อนนะครับเป็นคันโยกแต่ใช้งานง่ายทุกอย่างนะครับส่วนประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า ทั้งสองข้างแล้วก็ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับข้างหลังนะครับเป็นแอร์แยกฝั่งกัน นะครับผมให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีทีวี นะครับมีทีวีใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ติดเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ปุ่มกดนะครับโหมดนะครับ โหมดนี้เลือกทิศทางลมนะครับความแรงลมนะครับเห็นไหมครับแล้วก็อุณหภูมิ สามารถแยกได้หรือเราจะกดออโต้ก็ได้ครับท่านลูกค้าครับแล้วก็ตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากนะ ผมชอบมากๆเลยนะครับรถรุ่นนี้ชอบจริงๆนี่ นะครับ เห็นไหมครับ มีด้วยนะครับตอนหลังนะครับจะเป็นหลังคาแก้วนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าเปิดได้นะครับรับแสงได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับเตือนนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนี่กดปิดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับเพราะตัวนี้ติดเพิ่มมานะครับ เมื่อกี้คุณตากล้องเดินไปเข้าใกล้รถนะครับมุมรถมันก็จะดังอ่ะผมปิดเลย นะครับทีนี้นะครับขออธิบายเลยนะครับอธิบายเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดูทีละปุ่มนะครับคุณตากล้องครับขึ้นเลยครับเปิดม่านข้างหลังครับนี่นะครับอ่านี่ปิดนะครับ คือพูดง่ายๆว่า คนที่นั่งข้างหลังจะเปิดเองก็ได้หรือจะเปิดจากข้างหน้าก็ได้นะครับ และส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวเปิดฝาข้างหลังนะครับตรงนี้ก็ประตูไส้ฝาเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะ นี่นะครับ นะครับนี่ฝั่งนี้นะครับต่อ นะครับ นี่นะครับ อ่านะครับแล้วก็ เห็นไหมครับลูกค้าครับ อุปกรณ์ออปชั่นครบขนาดนี้นะครับไม่ควรพลาดส่วนคอนโซลคอนโซลนะครับเหมือนเรานั่งอยู่ในยานอวกาศเลยครับลูกค้าครับแล้วซูมไปลึกๆนะครับไป เก้าหมื่นกว่าโลเห็นไหมครับ อ่านะครับสวยๆนะครับหน้าจงหน้าจอนะครับเป็นระบบสัมผัสหมดนะตัวนี้นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับส่วนระบบแอร์นะครับก็จะเป็นแยกโซนนะครับเป็นระบบออโต้แล้วนะครับแยกโซนได้ด้วย นะเกียร์ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดของโตต้าคงทนแน่นอนนะครับท่านลูกค้าแล้วเบาะนั่งขับนะครับสบายกระจกบานใหญ่ มีหูช้างนะครับทัชเวใสดีนะครับกระจกมองข้างนะครับดูนะครับใหญ่มากนะครับวันนี้ตองหนึ่งจากไปแล้วครับสวัสดีครับ